กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้ว ณ เทือกเขาเอเวอเรสต์ตีนเขาแห่งหนึ่ง มีคุณป้าแก่ๆ กำลังยืนกวาดลาน กวาดลาน กวาดลาน และมีชายหนุ่มผู้หนึ่งกำลังเดินทางมาด้วยกระเป๋าเป้ใบใหญ่ของเขา เพื่อต้องการที่จะมาพิชิตเทือกเขาเอเวอเรสต์ และชายหนุ่มผู้นั้นก็เดินตรงเข้าไปหาคุณป้า แล้วก็มีคำถามสอบถามคุณป้าเข้าไปว่า คุณป้าครับ ถ้าผมจะใช้เวลาเนี่ยเดินทางไปจนถึงสุดเทือกเขาเอเวอเรสต์เนี่ย ผมจะต้องใช้เวลาเท่าไหร่ครับคุณป้า คุณป้าก็กวาดลาน กวาดลาน แล้วก็กวาดลานต่อไป ชายหนุ่มผู้นั้นก็ยังมีคำถามต่อไปอีกว่า คุณป้าครับ ด้วยน้ำเสียงที่ดังขึ้นมาอีก คุณป้าครับถ้าหากว่าผมจะขึ้นไปบนเทือกเขาเอเวอเรสต์เนี่ย ผมจะต้องใช้เวลากี่วันครับคุณป้า คุณป้าก็เงยหน้าขึ้นมามอง แล้วก็ยิ้ม แล้วก็ยังคงกวาดลาน กวาดลาน กวาดลานต่อไป ชายหนุ่มผู้นั้นก็คงจะงงและสงสัยว่า คุณป้าท่านนี้อาจจะเป็นใบ้หูหนวก ไม่ได้ยินในสิ่งที่เราถามออกไปก็ได้ ชายหนุ่มผู้นั้นจึงสะพายเป้ใบใหญ่ของตัวเอง แล้วเดินไปในทิศทางของการขึ้นเทือกเขาเอเวอเรสต์ พอเดินได้ประมาณ ยี่สิบเก้า คุณป้าก็ได้ตะโกนออกมาว่า ไอ้หนุ่มเอ้ย ดูแลตัวเองให้ดีนะ ถ้าเต็มที่อ่ะ อย่างน้อยก็ใช้เวลาประมาณ ห้าถึงสิบ วัน สู้ๆแล้วกันนะ เสียงนั้นก็ดังขึ้นมาชายหนุ่มก็งงและสงสัยขึ้นมาอีก รู้สึกโกรธคุณป้าเลย ว่าไอ้ตอนที่เราถามทำไมคุณป้าไม่ยอมตอบคำถามที่เราถามไปนะ จึงกลับมาถามคุณป้า ด้วยความโกรธ คุณป้าครับ ไอ้สิ่งที่ผมถามคุณป้าไปทำไมคุณป้าไม่ยอมตอบผมเลยครับ ผมถามแล้วถามอีก แต่คุณป้าก็ไม่ตอบ คำตอบที่ได้จากปากของคุณป้าก็คือก็มีหลายคนแหละ ที่ถามคุณป้า ได้คำตอบจากคุณป้า แล้วก็มีอีกหลายคนที่ได้คำตอบแล้ว ก็หันหลังกลับบ้านไป ลืมเป้าหมายของตัวเอง เยอะแยะมากมาย เอ้า แล้วทำไมคุณป้าต้องตอบผมด้วยล่ะครับ อ๋อ เพราะป้าเห็นเราแล้ว ในจุดที่เราตัดสินใจเรียบร้อยแล้วว่าเราจะเดินไปในทางนั้น ป้าก็เลยบอกเป็นไกด์ไลน์ให้กับเราออกไป ก็เท่านั้นแหละ จงจำไว้ ทุกๆเป้าหมาย เกิดจากการตัดสินใจ และทุกๆการตัดสินใจจะเกิดผลลัพธ์เสมอ แต่อย่าไปหลงเชื่อกับคนที่ไม่เคยไปถึงเป้าหมายนั้นๆเลย จงสู้และตั้งใจไปให้ถึงเป้าหมายนะ ป้าจะคอยเป็นกำลังใจให้ และรออยู่ข้างล่างแล้วกัน โชคดีนะหลาน